สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตวิธีการลอกเปลือก เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ชั้นที่สองค่ะเพื่อนให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน เนื่องจากว่ามะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็จะมีเปลือกหุ้มเมล็ดอยู่สองชั้น ชั้นแรกนะคะก็จะเป็นเปลือกแข็งๆอะค่ะเพื่อนที่หุ้มอยู่ด้านนอกเนี่ยเนาะซึ่งเปลือกที่แข็งๆเนี่ยค่ะ เราต้องใช้มีดหรือว่าจะเป็นเครื่องกระเทาะนะคะทำการกระเทาะออก ผ่าออกอะค่ะ หลังจากที่กระเทาะเปลือกแข็งออกแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นเมล็ดแบบนี้ค่ะเพื่อน ได้เป็นเมล็ดแบบนี้ ซึ่งก็จะมีเปลือกนะคะ ที่เป็นเปลือกชั้นที่สองอะค่ะ หุ้มอยู่เนี่ยค่ะเพื่อน หุ้มอยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ หลังจากที่กระเทาะเปลือกแข็งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำไปตากแดด สามถึงสี่แดดก่อนนะคะ เพื่อให้เปลือกที่หุ้มเมล็ดของเขาอยู่อะค่ะ เปลี่ยนเป็นสี เนี่ยค่ะ สีแดงสีส้มๆเนี่ยนะคะ เนี่ยตากแดดต้องตากให้ถึงแดดนะคะ ไม่งั้นมันจะลอกไม่ได้นะคะเพื่อน อันนี้ก็เราก็ตากได้สามสี่แดดแล้วเนาะ บางตากเยอะมันก็จะไม่ถึงนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเม็ดของเขา ซึ่งเราก็จะสาธิตนะคะ วิธีการลอกเปลือกชั้นที่สองนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน มีวิธีการลอกนะคะ เพื่อนถ้าลอกไม่ถูกวิธีมันจะช้าค่ะ แล้วก็จะไม่สวยนะคะ ลักษณะเม็ดของเขาจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้มีดหรือว่าจะใช้ เป็นอุปกรณ์ช่วยก็ได้นะคะเพื่อน ลอกบริเวณ ด้านโค้งก่อนนะคะ ด้านโค้งของเม็ดของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อน ลาก ลอกตรงท้องของเขาก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะแกะง่ายนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนคล้ายๆรูปไตเนาะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ จะแกะตรงที่เป็นส่วนเว้าโค้งก่อนนะคะ แกะตรงนี้ค่ะเพื่อน ตรงท้องเขานะคะ เราเรียกท้องเขา แล้วก็ มาแกะด้านข้างนะคะ แกะตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะ แกะ แกะเสร็จแล้วเราก็จะ ลอกด้านข้างนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ก็จะได้เมล็ดของเขาที่จะนำไปอบหรือไปทอดนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้แบบนี้ ทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะเพื่อน กว่าจะได้รับประทาน กระเทาะเปลือกแก่แปกเปลือกแข็งอะค่ะ เสร็จเราก็ต้องมากระเทาะเปลือกอ่อน มาลอกเปลือกอ่อนอีกเนาะ ต้องให้ถึงแดดด้วยนะคะ ถ้ามันไม่ถึงแดดนะคะ มันจะลอกยากนะคะ เปลือกชั้นที่สอง เนี่ยค่ะเพื่อน วิธีการลอกเปลือกของเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ชั้นที่สอง ก็จะลักษณะแบบนี้ค่ะ กว่าจะได้แต่ละเม็ดนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะเพื่อน มีเปลือกสองชั้นนะคะ มีเปลือกแข็ง มีเปลือกอ่อน ซึ่งกว่าจะได้แต่ละชั้นก็ยากเหลือเกินสำหรับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ นี่เราก็ลอกเปลือกเขาเสร็จแล้วนะคะ ก็ รออบอะค่ะ เดี๋ยวก็ไปล้างอบตามออเดอร์ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ประมาณห้ากิโลนะคะ รอบนี้ อ่ะ ลอกเสร็จละ ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ